พี่จุ้ยของเรานะคะเป็นคนใต้นั่นแหล่งใต้กับคุณผู้ชมนิดนึงซิแนะนำนิดนึงซิโอ้ย
ได้ครับพี่น้องครับหวัดดีครับพี่น้องคนกอมุ้ยครับ บานบานโยสุรัตน์
ก็ได้ข่าวว่าไปพาดพิงทะเลาะอะไรกันกับคุณอะไรโน้ตอุดม
อ๋อ โน้ตเขาจบเพาะช่างเขามีความสามารถทางด้านศิลปะ
อะค่ะ
เขาก็เข้ามาช่วยอย่างเช่นมาทำปกอัลบั้มให้ผม
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรสวยอย่างนี้เลย
ครับ จริงใจ <laughs>
ดูโอเคไหม
ถ้าเคลี้ยงได้เคลี้ยงนะเนี่ยอาจารย์ <laughs> ออกแบบปกครับ
ก็แสดงว่าก็ไม่ได้เกาเหลากันละสิ
สิ่งที่ผมวิพากษ์วิจารณ์อุดมเนี่ยมันถูกตีแผ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ผู้คนก็เลยเห็นเป็นเรื่องใหญ่
ทำไมพวกผู้หญิงเขามาลุมมาถึงต้องหนีด้วยหรอ
กว่าจะผ่านด่านสาวๆได้เขาฉีกลุมถึงเงี้ย
มันน่าฉีกมากนะหรอคะอีปูเนี่ย
มันไม่ค่อยน่าเท่าไหร่แต่ละอารมณ์นั้นไงอาจารย์เหมือนอาจารย์ไปงานแบบพิงเปรตแห่อะไรอาหารที่เขาวางไว้
อ๋อ สองคนนี่เวลาไปไหนมาไหนพอเวลาเจอสาวๆมีการเอามาบ่งมาแบ่งกันไหม
ส่วนมากสาวๆจะมาเนี่ยแล้วก็ไปทางปูแล้วก็ผู้ชายจะมาทางผม
ได้สีภรรยาที่แสนประเสริฐในยุคนี้
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอาจารย์ ดูแลอารมณ์หมายถึงว่าโมโหเว้ยวันนี้ออกรายการมาพิธีกรก็กวนโมโหอย่างเงี้ย
อ้อนเมียขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วมีอาจารย์เอาไว้ทำอะไรอาจารย์ เมีย
<laughs> เออนะ
ครับ
เออ
ได้เจอวันนี้ไม่ดีเหมือนที่เคยบอก <laughs> คนเขาหลอกว่าเธอเป็นคนอย่างไร
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซบทั้งช่อง